สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับช่อง LuiNee Channel นะครับผม
ยายนาตาสอนค่ะ
มาครับมากินอาหารเช้าเหมือนเดิมครับผม อันนี้ก็ลายฉานะครับผม แก้วน่ารักดีนะฮะใส่น้ำตาลนะฮะว้าว
คนเดียวน้ำตาลเป็นไง
ใส่น้ำตาลอ่าน้ำตาลอ้อย โอ้เค็มเค็มนะ กระดาษอยู่ไหน
เอา
กระดาษไหม
เอาเปลี่ยนแล้วเถอะ อืม
หนาหนาวอุยุอายะพี่น้องเว้ยจะเป็นอีหยัง
เริ่มหนาวแล้วฮ่องกงฮ่องกงเริ่มหนาวแล้ว
ฮอทดอกพี่น้องกินฮอทดอก ฮอทดอกก่อนทำแรกให้มา กินได้ร้านครับ
อืม
เสียงดังเลยเด้อพี่น้อง
เสียงดังนิดนึงเพราะว่าหลายคนก็มากินอาหารเช้ากัน
กินไข่นะคะ เช้าเช้าต้องบำรุงไข่
อืม เอาลองดูเถอะน่าอร่อยนะกรอบอืมกรอบ
ปลาเหรอ
กรอบมากเลย ตัดก็รู้แล้ว
ทำสดๆร้อนๆเนี่ย
ใช่
ปลาครับปลาอันนี้ปลา อืม
ปลาเนื้อนิ่มอ่ะ แต่ต้องจิ้มนะ จิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มถึงจะอร่อย
หอม ร้อนนะร้อนนะ
ใช่ไหม
ยายระวัง
ยายตัดไว้ก่อนนะ
แต่ก่อน
อืมเอาเลย
อร่อย
<laughs> เดี๋ยวพี่สีตกใจ โอเค
ก็มีไข่ฮอทดอกครับของยายก็มีปลา แล้วก็ขนมปัง
อร่อย ชอบกินปลาอร่อย เช้าเช้ากินปลาน่ะย่อยง่าย
นี่ขนมปังครับ มีอะไรนะ มีหมูแฮม
อืม
แล้วก็ชีสครับ
อืม โอ้โหร้อน
ร้อน
อืม อืมอร่อยค่ะ
เอากระดาษก่อนครับ
อืม
ร้านนี้อร่อยอยู่แล้ว
อืม
อุ๊ย ลืมคนนะ ลืมคน น้ำตาลยังไม่ได้ละลายเลย ลายชาครับน้ำชาครับ อร่อย
ชานม
ชานม
อันนี้ชานมร้อน
เอา ลายชาบ้านนี้เขาเรียกลายชา
ชานมร้อน
อันนี้ชามะนาว
อืม
ยังไม่ตกให้ ตกมะนาวออก ตอนเช้ากินเย็นๆอ่ะเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก
โอเคอยู่ วันนี้ยี่สิบสององศาแต่เมื่อเช้าสิบแปด ข้างนอกก็เย็นนะ ข้างนอกก็เย็น
น้ำจิ้มอร่อย
น้ำจิ้มอร่อย ยายเคี้ยวชา
อืมขนมอร่อย
อร่อยอยู่แล้วขนมนี้ขึ้นชื่อ
ไปกินแต่ปลานะเดี๋ยวกินไม่หมดนะ
อืมช่วยกันเนาะ
เจอได้ไงอ่ะ
อืม
เท่ากันเลย
อืม
ยายกินเก่งเหรอ
มาละของยายเยอะกว่า
ต่อหน้ากล้องยายก็พูดเป็นงั้นนะครับหลังกล้องเลย เกลี้ยงครับเกลี้ยงจาน
ปลาอร่อย
ขนมปังอร่อยนะ ออก มือก็ดำอยู่หน่อย อืมไม่ต้องเอามา
ช่วยกันกินใช่ไหม
วันนี้มากินร้านไหนครับ ไม่ป้อน
อืม
อร่อย
อิ่มนะร้านหนึ่งอย่างใหญ่เลย อันนี้ได้ยกให้เพื่อนเบิงยัง
ยังไม่ยกจาน หิว ไม่ได้ไม่ได้โชว์ให้พี่น้องมึงครับ จานของพี่นา หนึ่งสองสามสี่
อืม
สี่อย่าง
สี่อย่าง
ในจานเดียวกัน
สี่สิบสามเหรียญ ของไอ้เถามันสามสิบเอ็ดเหรียญ ยายกินเยอะ
เรียกสเกียร์แล้วไอ้เท่า
ที่มันแคบ มาละพูดถึงตรงนี้ ถ้าสองคนเขาก็จับที่ให้ตรงนี้เนาะ
ทำไงได้ใครบอกว่าใครบอกให้เราบวมขึ้นอ่ะ
กินเป็นถาดๆไม่บวมไม่รู้
บวมขึ้นทั้งคู่ ได้แล้ว ทำไง รถไม่ลงแล้วเหรอพี่น้อง
<laughs>
ฮอทดอกจิ้มไอ้น้ำจิ้มปลานะ
อร่อย อันนี้ปลาอร่อยเหรอ อันนี้น้ำจิ้มสลัดเนาะ
อืม
อร่อย
อืม
มันหมดแล้ว
ฮอทดอกของเจ้าของเขาไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือน
ชิมฮอทดอกพี่นาง
อืมไม่เหมือน
อืม ฮอทดอกของพี่นาง ไม่เค็ม
อืม อันนี้ได้
นี่อันนี้เค็มเค็มหน่อยนึง
โด นะ
แต่ความอร่อยสู้ของยายไม่ได้พอแล้วไม่เอามาอย่าเอามา
นั่นก็บอกอร่อยมาก
อืม
อืมอืม
ยังอยากกิน ดื่มเอา
น่ะ บอกอร่อยบอกอร่อยต้องให้อีก
ยายขี้โกง ขี้โกงอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่ให้กลับไทย
เดี๋ยวจะไม่หมดใครใครให้กลับให้กลับ
เดี๋ยวไม่ให้ยายกลับไทย
อืม
เนาะ เราก็จะกลับนำไปกลับนะ ยังจะไปกลับกับเราอีก ดื้ออะยายอะดื้อ
คุณบอกจะมาบ้านเมียนะบ้านบ้านมาบ้านยายนะ
มาค่อยว่ามาเหอะ อืม อร่อยมาก อร่อย
ช่วยกันกินนะไข่ยังไม่บุกเลย คนกำลังเข้ามากินเยอะเลย
บรรยากาศในร้านเนี่ย
อืม
บรรยากาศในร้านนะ ก็ประมาณนี้ ร้านใหญ่อยู่พี่น้อง
ทั้งขึ้นชื่อหลายสิบปีแล้ว
ยกโชว์อ่ะ
อืม
อืม
ยังเหลือเยอะนะ
กินน้ำชาก่อน
อืม
ฮอทดอกติดคอ
อืมอันนี้อร่อยเนาะดอนอ่ะ
อื ชื่นใจ
อืม
กินแล้วก็เมา เมาทั้งวันพี่น้องเอ้ย เมาน้ำชาบ้านเขา
เนี่ย จะต้องเป็นไข่อเมริกา
อะไร
เพราะว่าเขาจะมีกลิ่น อ้าว มันจะเป็นลูกขาวๆเล็กๆอ่ะ นี่ใช่
สัมผัสโหดังดีจังเลยไข่อเมริกาพี่น้องพี่น้อง
ใช่ใช่ ก็เราเป็นแม่ครัวเนาะเราเป็นแม่ครัวเวลาเราซื้อไข่เราจะสังเกตไง อืม ไข่อเมริกา
เพราะเพราะ ไม่รู้จะไข่ยังดอกคอยนั่นน่ะ
อืม
รู้จักแต่ไข่ไก่นี่นะ พี่น้อง
เพราะ ก็ ไอ้เขากินนะมาเนี่ยยายทำกับข้าวมา
กินไปกินมากก็อิ่มก็เป็นนะพี่น้องเลย
กินให้หมดไข่อ่ะ
อืม อันนี้ก็หมดขนมปัง ขนมปังอร่อย
มันเป็นของขึ้นชื่อเขาตอนเช้าเลยนะ มีทุกชั้นเลยเห็นป่ะ เราเรียกชั้นไหนก็ได้ขนมปังนั่นน่ะ
กินไปน้ำก็จะรับไปน้ำพี่น้อง
ยายยังกินไม่ยายกินเก่ง
ขนมปังอร่อยอ่ะ
ยายกินเก่ง
ยังยายกินก่อนก็ขนมปัง
เอามีดตัดแล้วเหรอ
ไม่ ถ้ามันมาร้อนๆเรารีบกินอ่ะมันจะอร่อย
เหรอ
เมื่อกี้รีบกินกรอบมากเลย
ใช่ไหม
อร่อยครับ
อืม
โอเคเนาะ
อืม
โอเคครับพี่น้อง เก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆให้พี่น้องนะครับเนาะญาติพี่น้องกินหอดนะครับ
อืม
ที่จริงเราก็เลยนี่กินหอดพี่น้องแล้วครับผม คลิปนี้ก็ อิ่มแล้วครับผม อันนี้ก็ไปเล่มหลัง
อืม
กล้องครับ อย่าว่ากันได้พี่น้องเด้อเบิดอยู่เด้อครับเด้อ
เบิร์ดเบิร์ด
ปิดกล้องก็เบิดอยู่นะครับ
อืม
คลิปนี้ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ช่อง LuiNee Channel นะครับผมและอีกช่องหนึ่งยายนาตาสอนนะครับผม
ยานาตาสอนฝากด้วยค่ะ
โอเคครับผมคลิปนี้ก็กราบสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
Love you ครับ